พี่น้องจะมาเบิ่งอีหยังซอยข่อยเนี่ยจ้า พี่น้องพี่น้อง เบิ่งเนี่ยเห็ดขอนสนจ้าพี่น้องเห็ดขอนสนน้ำผึ้ง Honig Honig เฮ้ย mushroom นะจ้ะ ตายตายแล้วพี่น้อง เบิ่งเนี่ยดอกดอกเห็ดพี่น้อง อีแม่ข่อยเอ้ย ดอกเห็ดพี่น้อง แมนเบิดเด้นี่พี่น้อง แมนเบิดพี่น้องเอ้ย พูนนะ ตายตายพี่น้อง เห็ดหยังกับสมังงามโพดงามเหลืองามบะล่ำบะเหลือแท้ พูนนะ โอ้ย บ่ไหวกับรสชาติแล้วจ้ะ มันผุดออกมาจากดินนะพี่น้อง จ้ะ ฝนตกสามสี่มื้อ ข่อยถุงมือข่อยบ้านใส่อยู่พี่น้องเอ้ย ข้าจับกล้องจับหนีอยู่นี่ล่ะ พี่น้องเอ้ย จะเบิ่งซอยข่อยเนี่ยพี่น้อง นี่จ้ะ น้ำผึ้งขอนสนเนาะจ้ะ พี่น้องพี่น้อง เนี่ยสิเก็บของไว้สักก่อนนะจ๊ะ แต่ดอกสวยๆ แน่แต่ละเงาพี่น้องเอ้ย คือกันแล้วก็เห็ดปลูกตาบานเฮาพี่น้อง อืออือ น้ำออกมือข่อย มันแตกพี่น้องมันใหญ่หลาย อืออือ ปลดออกก่อน เสียดาย ก่อนนี่งามอีหลีพี่น้อง เนี่ย เก็บกองไว้พี่น้อง ไหนก็บ่สู้ก่อนนี่ดอกพี่น้องเอ้ย พี่น้องจะมาเอาซอยพอเด้อผู้ใดเอา ผู้ใดอยากได้เห็ดไปแกงมาเอาเด้อจ้าพี่น้อง เอา ซุ่มหน่อยๆอ่อนๆ ไปแกงพี่น้อง เห็ดเยอรมันก็ล้างออกแล้วโอ้ยยุ่งยุ่ง เนี่ย พี่น้องเอ้ย นี่มาของมือข่อย พี่น้อง โอ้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 ย โอ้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 ยน้องพี่น้อง มันข่อย เดี๋ยวเด็ดให้หมูเจ้าเบิ่ง พูล่ะ พี่น้องเอ้ย แมนเบิดพี่น้อง ยุ่งปลอมข่อยพี่น้อง แมนเบิดจ้ะ ตัวทากมันกำลังมากินพี่น้องเลย มาเบิ้งมาเอาไปเฮ็ดแนวเด้อพี่น้องเลย เดี๋ยวจะเก็บกองไว้ ตัวทากพี่น้อง อันตัวนั่งกินอยู่นี่ตัวใหญ่ๆนี่ข่อยก็บ่แตะหรอกจ้ะข่อยย่าน นี่พูละ แมนเบิดพี่น้องเลย